สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 15 ค่ะ 15 ตุลาคม 2566 เอ๊ะว่าช่วยสองนิ้วด้วย เก่งจังเลย พ่อกินขนมอยู่นะคะ กินขนมเค้ก เค้กโรลรสส้มไส้รสส้ม
ปลูกเลยไปตามไป แล้วจะปลูกใหม่อ่ะ หนีผมน้ำรออยู่นะยังไม่ปลูกไปไว้ใจน้ำ
นี่ชลประทานมาบอกกับเราเลยอ่ะ
เห็นหลอดไหมเห็นหลอดไหม
แก้ได้ยังไง
2 วันมาบอกเฮ้ยน้ำไม่ต้องกลัวแล้วน้ำจะลดแล้วไม่มีแล้วน้ำเนี่ยเข่งเขาปล่อยมาหมดแล้ว แล้วมา2 วันเพื่อปล่อย1,800มันก็จมอีก จะเหลือไหมเปล่า
เนี่ยค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ก็เรียกร้องเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ย
นู่นเห็นตัวเองไหม
ให้คิดถึง ผลผลิตของชาวบ้านด้วย
เห็นตัวเองไหม
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ทางเลขาธิการสทนช ก็ลงพื้นที่ประตูระบายน้ำลาดชะโดนะคะ ไปดูเรื่องการระบายน้ำเนี่ยแหละค่ะว่าจะลดผลกระทบให้กับประชาชนได้ยังไง
เห็นตัวเองว่า
ด้วยการผันน้ำเข้าสู่ทุ่งแก้มลิงในพื้นที่ ส่วนอีกจุดก็ไปดูประตูระบาย
เห็นตัวเองไหม ใช้กล้องหน้า
น้ำคลองเจ้าเจ็ดยอดที่อำเภอผักไห่ด้วยนะคะ
เครื่อง พ่อเนี่ย เครื่องพ่อชัดไหม
ซึ่งเลขาธิการสทนช เน้นย้ำให้ผันน้ำลงทุ่งรับน้ำเพื่อจะไม่ให้น้ำเนี่ยกระจุกตัวระบายออกจากพื้นที่ ซึ่งก็ยังมีพื้นที่รองรับน้ำอีกจำนวนหนึ่ง มีคลองเจ้าเจ็ดกับคลองพระยาบรรลือ ก็เชื่อมั่นว่าจะบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ เจ้าหน้าที่ได้แจ้งภาคเอกชนที่ประกอบกิจการในแม่น้ำเจ้าพระยา
ไหนชูสองนิ้วหน่อย
อย่างงานก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งแพร้านอาหาร
หล่อนะเนี่ย
รวมไปถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
เห็นตัวเองหล่อไหมเห็นไหมมองเห็นไหม
ให้เฝ้าระวังติดตาม
มองเห็นไหม
สถานการณ์น้ำหลังจากเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำแล้วก็มีผลกระทบต่อพื้นที่ลุ่มจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้ว ขณะนี้ชุมชนมัสยิดท่าอิฐบอกว่าในชุมชนเนี่ยน้ำท่วม 2 เดือนแล้วนะคะ ก็ขึ้นลงตามภาวะน้ำทะเลหนุนด้วย
ค่ะ
ขาตั้ง
ได้รับผลกระทบในหลายพื้นที่นะคะ ทั่วไทยค่ะ และต่อกันด้วยกิจกรรมดีๆจาก PTT Station นะคะคุณผู้ชมจัดหนักจัดเต็มค่ะ กับแคมเปญใหม่ดีเซลมีเฮเปจัดหนักนะคะลุ้นรถกระบะรวม 6 คัน และของรางวัลอื่นๆ รวมมูลค่ากว่า 11 ล้านบาท ติดตามรายละเอียดกันค่ะ
PTT Station มอบแคมเปญดีเซลมีเฮเปจัดหนัก แจกรางวัลแบบจัดเต็ม ร่วมสนุกไปกับการลุ้นรับรางวัลใหญ่ รถกระบะ Ford Ranger และ Isuzu รวม 6 คัน ทองคำและบัตรเติมน้ำมัน PTT Station มูลค่า 10,000 บาท พร้อมรางวัล Exclusive เฉพาะสมาชิก Blue Card รวมทั้งสิ้น 136 รางวัล รวมมูลค่ากว่า 11 ล้านบาท ยิ่งเติมยิ่งได้ลุ้น เพียงเติมน้ำมันดีเซลเกรดมาตรฐาน Extra Safe ครบทุก 900 บาทต่อใบเสร็จ รับสิทธิ์ลุ้นโชคจำนวน 1 สิทธิ์ หรือเติมน้ำมันดีเซลเกรดพรีเมียม Super Power Diesel B7 ครบทุก 900 บาทต่อใบเสร็จ รับสิทธิ์ลุ้นโชค 5 สิทธิ์ สแกน QR Code ท้ายใบเสร็จ กรอกชื่อ นามสกุล ที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ หรือที่เว็บไซต์ pttstationluckydraw.pttor.com/register พร้อมกรอกรหัสที่ปรากฏบนคูปอง เพื่อลงทะเบียนลุ้นโชค ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 จับรางวัล 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 วันที่ 13 พฤศจิกายน 2566 ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันที่
PT 200พ่อนั่งทำอะไร
15 พฤศจิกายน 2566 และครั้งที่ 2 ในวันที่ 10 มกราคม 2567 โดยนำชิ้นส่วนในการจับรางวัลครั้งที่ 1 ที่ไม่ได้รับรางวัล มารวมจับรางวัลในครั้งที่ 2 ด้วย และประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ 12 มกราคม 2567 ทางเว็บไซต์ pttstationluckydraw.pttor.com/announce เว็บไซต์ pttor.com และ Facebook Fanpage PTT Station ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสถานีบริการ PTT Station ที่เข้าร่วมกิจกรรมได้ที่เว็บไซต์ pttor.com/th/news/promotion และติดตามโปรโมชั่นและกิจกรรมอื่น ๆ ได้ที่ Facebook Fanpage PTT Station
ค่ะ และจบข่าวในช่วงแรกนะคะ ติดตามรายการไทยนิยมกันต่อเลยนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าแน่นกว่าที่เคยในสัปดาห์นี้ค่ะ เริ่มต้นกับ Devo R&B รอบนี้หยิบเพลงดังในอดีต ความรักเรียกหา มาขับร้องในช่วงเพลงดังข้ามเวลานะคะ ต่อด้วยช่วงไทยนิยม วันนี้เปิดเวทีต้อนรับน้องทิกเกอร์อาชิระเทริโอ
พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋าไป
กับเพลง Shooting Star ค่ะ
ไหนไปไหนอะเอาทิชชู่เอาทิชชู่
และปิดท้ายในช่วงไทยแสดงนะคะ พบกับโซล่าบอยกรุ๊ปน้องใหม่
<laughs>
13 ชีวิตจะมาโชว์เสน่ห์น่ารักสดใส
พ่อจ๋า
ในเพลง Girlfriend นะคะ ต้องบอกว่า